กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาที่บ้านนักก้อยครับผม เพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นมีคนมาเขียนตัวเลขให้ สองเจ็ดศูนย์แต่ว่าเลขสองนี่บ่แดงแต่ว่าเลขเจ็ดกับเลขศูนย์นี่แดงจึ้งคืงว่าซั่น ออกมาศูนย์เจ็ดอีกครับท่านผู้ชม คล้ายๆกันกับงวดที่ผ่านมาที่มันออก แปดเจ็ดสามนะเนาะหลานน้อยเขียนให้ครับผมหลานน้อยเขียนให้เป็นแปดเจ็ดสามงวดที่ผ่านมานี่ตัวแดงจึ้งคืงบ่ฮู้จักว่าไผเขียนให้แต่ว่าก็ออกอีหลี ฉะนั้นแล้วงวดนี้พระเที่ยงเลยเดินทางมาเพื่อว่าจะสอบถามตัวเลขก็นครไปฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวทางนครก่อนแป๊บหนึ่งครับเพิ่นไปอาบน้ำอยู่เดี๋ยวเฮาเจอกันถ้าฟังจากปากนคร ว่าใส่เด็กๆตัวใดพูดพูดกำลังออกมาครับผม
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง โอ้โอ้โอ้ยายยายเข้าห้องน้ำอยู่
เป็นจังไดได้หลายบ่ ฮะ
สี่ห้าร้อยอยู่
โอ้โหได้สี่ห้าร้อยครับท่านผู้ชม กระสมฝันว่ามีคนมาเขียนให้ตัวแดงจึงคืงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราไปถามเบิ่งกับนักก้อยว่าเพิ่นฝันหรือยังงวดนี้เดี๋ยวไปถามฟังไปพร้อมๆกันครับผม
ว่าไหนคอยสิฝันใหม่อยู่
ฝันว่าไปเอาจังไหนไปเอายืนอยู่ตัวเลข
ฝันมาไปยืนอยู่กลางเลขหลายๆน่ะเขาเอิ่นไปไปหมายว่าสิซื้อกูถือคักๆตัวนี้ว่าสันแดงคือกันนั่นล่ะแต่ว่าข่อยสิฝันใหม่มื้อแลง เดี๋ยวเต็มๆ
<laughs> เอาไปฝันอยู่กลางตัวเลขแนวไหน
ไปยืนอยู่คือมีแต่เลขนั่นหลายๆนะ <laughs> ไปยืนอยู่คือมีแต่เลขอ้อมไปเบิดนั่นหลายๆตัวน่ะไปยืนอยู่กลางมาแล้วไปเลือกเอาก็ให้เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน
เนี่ยไปเลือกเจ้าของได้บ่ได้เลือกสมบ่
ได้เลือกอยู่แต่ว่าหุงมันนี่คักมันมันลืมลืมมันจำผิดจำลืมอยู่หุงมันนี่จำได้ว่ามันตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ว่าหุงได้เลือกอยู่แต่ว่ามันแมนบอลนะแต่ก็ไปฝันก่อน
จำได้จักโตอยู่บ่
ได้สามตัวพุ่นเหรองวดนี่
บ่บ่จำได้จักโตอยู่บ่
บ่แต่ว่าหุงจำกับข่ายกับข้าอยู่เดี๋ยวจังฝันใหม่หมดแรง
<laughs>
<laughs> ข่อยสิฝันใหม่ข่อยรับอีกข่อยว่าข่อยสิฝันทำไมกันนะกูก็ไปถือคักแท้ไปถือคักงวดนี่ข่อยว่า
จับเอาคักๆแล้วสามตัวจะมาจื้อบ่ได้
อืม
โอ้ยเนาะ
จับเอาเลยแล้วอยู่กลางยางกลางสนามเลขเลยคือยัง มองเลขออกนี่ก็ไปยืนอยู่กลาง
เอามันเป็นจังไดมันมาจังไดมันมาแบบเปลี่ยนดูรัดดูรัดหรือมันเป็นจังไดคน
บอกเขาไปยืนอยู่กลางก็ยังสนามมันมีแต่ตัวเลขเต็มเทียบอยู่เลี้ยวไปใส่มีแต่ตัวเลขอีจับเอาเจ้าว่าสันเพิ่นว่าข้อยก็เห็นแดงแมบแมบข้อยก็ย่างไปจับเอาตัวแดงแดงแมบแมบมันล่ะ <laughs> ก็ฝันโอ้ย
อาจจะตามมาทีหลังก็ได้เนาะค่ะ <laughs> อาจจะได้สามโตตามมาทีหลัง
เนาะแม่นดอก แม่นี่ดอก คือสวยแต่ว่าลูกสาวคือสวยแต่ว่าโอ้ยหลานยายคือสวยแต่เนาะ คือบ่เห็นดนไปทางไหนไป
โอ้ย ซากินน้ำน้ำยาอยู่ปับปับอยู่
คอยสิไปนี่ก็คอยไปธุระกันจะเข้า เวลาคอยฝันแต่มันแม่นหมดเลยยังมาหาข่อยใหม่
โอ้ยก็อย่าฝ่าไปหลายว่าก็ได้เนาะ เอาบอกให้ฟังแน่ มันเป็นจังไดสมมติว่าเฮาไปยืนคือจังเฮายืนในสนามฟุตบอลจังซี่บ่คนได้หลายจังซั่นบ่
เออแต่ว่านั้นเป็นตัวเลขเต็มหมดเลย
แต่ว่ามันแต่ว่ามันมีแต่ตัวเลข
เออคือเขาอยู่สลากออมสินนี่อยู่สลากนี่
ผู้ใดบอกให้หยิบเอาบ่นี่
เออคอยไปตกจังไหนไปยืนอยู่กลางสนามเหล็กข่อยยังว่าป้านี่ยังมีแต่เหล็กแต่กูสิเอาตัวใดข่อยว่าเพราะว่าซื้อรถจะซื้อถือแน่นอนว่าสั่น
บ่ เขาว่านั่น
แดงมับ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 อยู่กับเลยยางไปหมองแดงๆนั่นเลย
ได้หลายบ่คะงวดเมื่อกี้เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้ยได้จักร้อยสามสี่ร้อยนี่ล่ะได้บ่ถึงห้าร้อยดอก
โอ้ลอตเตอรี่ได้อยู่บ่
มี บ่บ่บ่ได้ไปซื้อ
พูดก็ได้หลายอยู่เนาะ
มันเป็นเลขบนเนาะ
เออลอตเตอรี่ค่ะมันไปหาพ่อใหญ่ยวนเพิ่นก็บอกอยู่เก่าเก่าบ่ได้ซื้อว่าว่า
โอ
บ้าน้เลขที่เพิ่นเพิ่นฝันว่าไฟไหม้
วายห้อง <laughs> แล้วจะเฮ็ดอีหยังห้องซื่อๆนี่
ถ้ามันไปไปหาเพิ่นก็สิซื้อกิน เออเออเออโอ้ยเก่งคักเก่งคักเอาเรือเอานี่เรือเอา
อยากกินแต่น้ำเย็นโอ้ยใหญ่มักหลายแต่น้ำเย็น
เรือเอา
น้องหอย
เอาออกไปข้างนอกเปิดแอร์ไว้มัน
น้องพลอยไพลิน
บ่ปิด
น้องพลอยไพลินนึกว่าบอกตัวเลข เอฟ ซี ในลูกงวดนี้
น้องพ่อยไพลินแห่งเขียนให้แม่นงวดบางงันเห็นบ่เขียนให้แม่นครับ
แปดเจ็ดสามน่ะเนาะ
อืมแปดเจ็ดสามบอกทั้งสามตัวเลย ถึกเต็มเต็มเลยทั้งล่างทั้งบน
บ่ในหันก็คืออยู่ได้กัน เจ้าว่าบ่
งวดว่าหันคอยฝันก็ยังมาคอยว่าหัวเหล็กสองหัวเหล็กเก่าข่อยก็ยังเว้าอยู่นี่เห็นบ่มันเป็นดำๆมันนะมันเป็นหูเด้อข่อยจำบ่คักข่อยว่าเหล็กสองซะข่อยว่าข่อยสิเอาเหล็กใดบ่หูนะ
<laughs>
ใครไม่ว่าเหล็กเก่าคือสามตัวเลยเนาะลุงเสือ
ได้สามตัวคือเก่านั่นแหล้ว
เออเจ็ดสามเออยังเก่าเก้าเจ็ดศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เออ
คือเก่า
แดงครึ่งอยู่เว้ยเนาะเดี๋ยวเห็นแต่ก้นมันแดงครึ่งอยู่เจ็ดศูนย์ เออ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
ก็แสดงว่าน้าก้อยเพิ่นได้จับไปแล้วสามตัว
แต่ว่าบ่ทันได้ฮู้ว่าตัวใด
แต่เพิ่นได้ฮู้ว่าตัวใด
เออเดี๋ยวสิฝันอีกก่อนจังมาเอาใหม่
เดี๋ยวพอเที่ยงจะพาพี่พาน้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
รถหาเสียงมาแล้ว
พูนรถหาเสียงมาพอดีครับท่านผู้ชม
คนถือหลายอยู่อะล่ะ
ก็อาจจะมีอยู่
บ่ว่าหันคนมีคนถือน้ำอยู่บ่
อาจจะมีอยู่แต่ว่ามัน
แต่ว่าพวกพวกบ้านน้องธนูเขาถือกันหลายได้เขาเบิ่งเลขแล้วบ่ใหญ่เที่ยงเขาเจ้าว่ายังก้อยเขาเจ้าโทรมาบักหลายคนหนึ่ง
เบิ่งอยู่สี่พันกว่าคน
ถือบักหลายธนาคารได้ข้าวข่อยเลยว่าข่อยสิไปธุระได้ข้าวข่อยก็ยังสิมา
เอานะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นว่านักก้อยเพิ่นได้ไว้แล้วเลขสามตัวแต่ว่าถ้าในหูจักว่าเป็นตัวหยังแสดงว่างวดนี้อาจจะได้สามตัวเด็ดแบ่งปันให้พี่น้องก็ได้เดี๋ยวพอเที่ยงสิพามาติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
เราต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ต้องมาติดตามอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นคนอีกคนหนึ่งที่ดวงเฮงแล้วก็ฝันแม่นแห้งยี่ดีครับท่านผู้ชม
เออ
ฝันแม่นแห้งแปดเจ็ดสามก็ได้สามตัวตรงๆเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดก็เห็นแดงจื้อคืง
ว่ามีสีฟังเต้นหน่อยหน่อยนะแต่เพิ่นอยู่หุ่นบอกบอกไม่ใช่สีอะนะ
ได้แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวแต่ว่าต้องมาติดตามอีกเทื่อหนึ่ง
แม่น เพื่อว่าจะ
บ่พลาดแน่นอน
จะได้เห็นตัวเลขนะก้อยบอกว่ามือแรงเดี๋ยวสิฝันเอาคักๆ
เอาก็ยังว่าไปยืนอยู่สนามเลขก็ยังว่ามีแต่เลขเด้เต็มเต็มทั้งสนาม
ตัวแดงแมมแมบ
หานะครับท่านผู้ชมเนาะ
เลยมีแต่เลขเบิด คอยไปยืนแมบแมบอยู่หอยหอยยังก็แดงแดงเหรอวะ
การท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผม
แต่ว่าขับค่ายขับค่ายอยู่ดอกเลขนั่นหูอยู่ว่าตัวไหนแต่ว่ามันเลื่อนล้านนะ
มันไม่ได้ชัดเจนครับ
เออมันได้สัตว์แต่ว่าให้ล ฝันอีกจักมือสองมือกัน
เออเอามันจะชัดเลยแม่นบ่
เออสัตว์ข่อยสิบอกเต็มๆเลยล่ะถืออีกละงวดนี่
อ๋อ <laughs> ถืออีกแน่นอนเลยก้อยว่า <laughs> เอานะครับท่านผู้ชมเนาะ
งวดว่าหันก็ยังว่านั่นเป็นล่างๆในใจว่าสิถือเลขก็ยังถือเนาะ
เออแม่นอีหลีเนาะ
เป็นล่างๆในใจว่าสิถือก็ยังถือคันมันไปหาพ่อใหญ่ยังสิถือทั้งล่างทั้งบนว่ามันฝันว่าไฟไหม้เฮือนเพิ่นบ้านเลขที่เพิ่นเก่าเก่า
เออ โอ้
พ่อใหญ่นะ
บ้านเลขที่เก้าเก้า
เออแล้วว่ามื้อวันมื้อวันที่สามเอ็ดจะว่าจะมาหาข่อยเด้อข่อยสิบอกเลยข่อยฝันว่ามันว่าข่อยก็บ่ได้ไปฝันว่าไงบ่ฝันว่าไฟไหม้เฮือนมันว่าบ้านเลขที่บ้านเก่าเก่า ถ้ามันไปมื้อนั้นมันเต็มๆก็ยังว่าถือก็ทั้งล่างทั้ง
เอาครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงมาติดตามให้แน่นอนครับผมได้สามตัวแน่นอนนะก้อยบอกว่าถือคักบ่พลาดดอกว่าสันงวดนี่คือกันเอาครับผมเนาะ
งวดนี้ก็ถือคักงวดนี้ก็ถืออีกล่ะ
อยากให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับมันหมานให้รวยกันทุกคนให้รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมสุดท้ายนี่พอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ฝากน้องเป็นสีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายและเงินเอกทรัพย์ทางใดอยากได้เอาไปซอยขาดซอยขายกับไปฟังจากปากปูได้พร้อมๆกันกับพอเที่ยงเลขครับผมกราบนมัสการครับปูวันนี้พอเที่ยงเดินทางมาขอของดีกับปูซึ่งได้ยินว่าปูมีน้องสร้างพอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าถ้ามาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรืองกะพอปูยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญเออว่าลูกขออนุญาตเฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณอ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดีเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่าลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหมือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิบ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่าไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกดาดโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถบ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใดก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ดวัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบกตูม ต้นตูมกินน้ำบอกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้เงียวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณเมื่อนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา